สวัสดีครับผม พบกับ Jakree เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะมาฝากบอกสำหรับท่านใดที่มีความสนใจที่จะออกรถโดรนนะครับแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาตรงนี้นะครับ ว่าเราวางเท้าลงไปแล้วนะฮะกรณีถ้าเราไม่ได้ใส่ผ้าใบนะครับใส่รองเท้าแตะนะครับวางเท้าไปแล้วแล้วก็ไอความร้อนของตัวหม้อน้ำเนี่ยเวลามันปั่นออกมามันจะมาโดนใส่ ขาเราหรือไม่นะเพราะมีคนเคยบอกว่า เฮ้ยความร้อนมันจะระบายมาถูกขาหรือไม่นะฮะอันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่โดนแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวพัดลมอ่ะมันอยู่หลังหม้อน้ำนะครับ มันอยู่หลังแผงหม้อน้ำนะครับมันดูดนะครับมันดูดเอาไอความร้อนนะครับมันไม่ได้เป่าออกมานะครับ มันดูดเข้าไปข้างในนู่นนะครับแล้วก็มันจะระบายออกด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะฮะเดี๋ยวลอง สตาร์ทให้ดูกันเลยนะครับ หลายท่านเนี่ยเกิดความสงสัยนะว่ามันจะเป่าโดนขาหรือไม่มันจะร้อนหรือไม่นะฮะ ตอนนี้พัดลมนะฮะเห็นไหมฮะไอตัวสีขาวๆด้านในนะฮะมันปั่นละนะครับ นี่ขอมือวางไว้ตรงนี้ มันดูดครับเย็นสบายเลยตรงนี้นะครับเพราะมันดูดความเย็นจากภายนอกครับเข้าไปนะครับเพื่อระบายน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ความร้อนเนี่ยมันถูกปั่นออกข้างล่างนี่ครับ นี่มันเป่าออกข้างล่างแล้วก็ด้านข้างนะครับ เนี่ยบริเวณแถวนี้นะครับฉะนั้นนะครับ หายห่วงเลยนะว่ามันไม่ได้ปั่นออกมาข้างนอกนะครับมันดูดนะครับตรงเนี้ยมันดูด เวลาเราเอาขาวางเนี่ยเย็นสบายแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะมาฝากเพื่อนๆที่สนใจ GPX Drone กันนะครับ โอเคคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ